ผมเลยต้องมาปกป้องแม่ลีน่าจังครับ
เอ อ
ไม่ต้องห่วงใครเข้ามาผมสับศอกสับศอกต่อยร่วงเลยทีเดียว
นี่อ๋อนี่ไง นี่หลุยตุ๊ดโซ่ใช่ไหมอ่านว่าหลุยตุ๊ดโซ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ไง นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ดิฉันเดินผ่านดิฉันก็คิดว่าเป็นรปภจริงๆดิฉันก็คิดว่าเนี่ยเป็นนักแสดงจริงๆนี่ค่ะแล้วตอนแรกเรานึกว่าเขาประชุมกันจริงๆนะไม่ใช่นะคุณผู้ชมนี่
ทำ
นี่อันนั้นเป็นดาวตลกชื่อดังเลยของฮอลลีวูดเขาเลยนะ คุณผู้ชมอันนี้คือห้างรอเยลการ์เด้น
ใช่
เป็นห้างที่ดังที่สุดในพัทยาแล้วก็เป็นห้างที่เปิดห้างแรกในพัทยาและเจ้าของเขารวยมากเป็นหมื่นล้านเลยก็คือไมเนอร์ใช่ไหมลูกไมเนอร์ที่เป็นเจ้าของสเวนเซ่นน่ะ แล้วเขาก็มาลงทุนสร้างในเนี้ยหลายร้อยล้านเลย เนี่ยดูสิคะ คนนั้นรู้สึกจะเป็นประธานาธิบดีนะคนนั้นน่ะ
ใช่
ไบเดนและอันนี้ก็คือฉันจำชื่อเขาไม่ได้นะ
ทำ
โดนัลด์ทรัมป์นะ
โดนัลด์ทรัมป์
คุณผู้ชมเนี่ยเขาเอาคนที่แบบดังที่สุดในโลกเนี่ยมาสร้างเป็นหุ่น คือเขาจะมีหลายโซนไงคุณผู้ชมเป็นโซนไปแล้วก็ถ้าสมมุติมาเป็นทัวร์เนี่ยเข้าไปบ้านที่เป็นโรงพยาบาลสยองอะไปซื้อบัตรตรงนั้นน่ะโซนอื่นๆก็สามารถเข้าฟรีได้ถ้ามาเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์ แล้วตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นนะคือ1,000 กว่าบาทลดเหลือ500เท่าไหร่นะ
587
587 บาท
ในปกติอยู่กาฬสินธุ์ แม่นอนนี่เลยป่ะครับ
อ่ะไม่เดี๋ยวกลับเลย
หรือว่ากลับ
เข้าราคาเด็กนะคะ
เหรอ
กรุงเทพ กลับกรุงเทพเลยเหมือนกัน
โหเก่งมาก
ไม่มีคนขับ
เขามีคนขับไงแม่แค่นั่งเฉยๆ
นอนอย่างเดียว
คนที่เก่งคือคนคนนี้ทั้งขับทั้งถ่ายทุกอย่าง
มีคนเดียวจบ
นี่ไงเขากำลังทำพิธีการเพราะว่าปกติมันต้องซื้อบัตรเข้าไปพอมันเป็นคอมอันนี้เป็นฝ่ายประสานงานก็จะต้องทำเรื่อง
เอาฟรีไง พี่ตูนแค่ลองท้องพี่ตูนไม่หิวข้าวหรอ พี่ไม่หิวข้าวหรอ ปกติพี่กินอยู่ ทั้งวัน ช่วงนี้กินทั้งวัน
บางวันก็5 โลกว่าครับข้าว
5 โล
ใช่ครับ
5 โลกินข้าว5 โล
จริงเหรอ
จริงจ้ะแม่
ทำไมอ่ะเพราะว่าทำไมเราหิวหรือว่าอะไรอ่ะลูก
ตอนนี้ผมทำ challenge อยู่ครับ challenge
อ๋อทำ challenge
กินให้มันพัง แล้วเราไปอยู่กลุ่มคนอ้วนแล้วเราก็จะมาลดความอ้วนด้วยกัน
อ่า อ๋อ
ใช่ครับเพื่อช่วยในเรื่องของจิตวิทยาครับ
อ๋อเพราะว่าเขามีเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเขาก็ไม่เชื่อบอกอ๋อของเธอมันหุ่นดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กรรมพันธุ์ดียังไงก็อ้วนไม่ได้หรอกแล้วก็อ้วนให้เขาดูที่แข่งมานะครับ
อ่า
ใช่ หมอตูนขึ้นมาจาก76ครับตอนนี้ก็100ครับ
อ่า
ใช้เวลาไม่ถึงเดือน
โอ้โห
ครับคราวที่แล้ว16วัน20โลครับ
100 โล
ลดเหรอ
ก็ดูไม่อ้วน
ขึ้นครับ
อ๋อไอ้ขึ้นน่ะมันเร็วอ่ะแต่ลดเนี่ยยากหน่อยนะ
ครับผม ครับผม ครับผมรถเป็นลงแข่งทันตลอดนะแม่
อืม
3 เดือนผมลง20กว่าโลเป็นเรื่องปกติครับ
อืม
ลงแข่ง ตอนนี้ผมเป็นนักกีฬาทีมชาติคนแรกของโลกครับที่เป็นวีแกน
อืม เหรอ
ที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์แล้วไปแข่งกับคนกินเนื้อสัตว์แล้วชนะได้แล้วสร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้ครับ
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะมันจะลดโลกร้อน
ใช่ครับแม่
เขาเรียกร้องเลยนะวันนั้นแม่เพิ่งจะไปดีเบตกับเขาอ่ะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าการที่มนุษย์เราอ่ะถ้าหากว่าจะลดน่ะให้โลกมันหายร้อนน่ะต้องเลิกกินเนื้อสัตว์
มันเป็นอุตสาหกรรมของฟาร์มปศุสัตว์จ้ะแม่ที่สัตว์เขาปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาโดยที่ผิดธรรมชาติ
อ่า อ่า
ถ้ามันอยู่ของมันโดยธรรมชาติอะมันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจ้ะแม่อันนี้คือเราจับมันมาขยุกขยุกไว้อยู่ที่เดียวกัน
อืม
แล้วมันมีการเลอการถ่ายลง
ใช่ อ่าเออเขาบอกว่าตดของมันน่ะเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับมันขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ
ใช
ทำให้เกิดโรคเรือนกระจกครับ
่ อืม
ใช่ครับ ถ้าปล่อยไว้ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะค้ากันไป มันจะกระจายกันไปอันนี้คือมันมากระจุกเดียวมันจะเหมือนกับอุตสาหกรรมครับ
อืม
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่ดินมันแพงขึ้นไงแล้วมันจะต้องไปมีสนามหญ้าเพื่อให้วัวควายเนี่ยมันได้
ใช่ครับ
พักผ่อนอิริยาบถของมันนะ
ใช่ครับ
มันไม่คุ้มไง
ใช่ครับ
มันไม่คุ้มทีนี้เขาก็มาเลี้ยงอยู่ในคอก
ใช่
แล้วก็ไปหาฟางมาให้มันกินหาอาหารสำเร็จรูปมาให้มันกิน
ใช่ครับ
มันนี่
พอมันอยู่ในที่แคบๆมันก็เครียดเขาก็ฉีดยาให้มันอีก
อ่าแล้วเสร็จแล้วมันก็ตดตดทั้งวันแล้วก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก
ใช่ครับ ฉีดยาปฏิชีวนะมีนงมีหนองมีอะไรขึ้นมาจากการที่มันเครียดแล้วก็ไปฉีดยาให้มันท้องแล้วก็รีดนมจนแบบว่าเลือดออกตรงหัวนมมันจะแม่ใช่เขาทำเหมือนเป็นการทารุณกรรมสัตว์เขาไม่ได้เลี้ยงเหมือนฟาร์มโชคชัยแต่แม่ที่แบบปล่อยเฉยๆให้มันมีความสุขอันนี้คือกักขังหน่วงเหนี่ยวครับให้มันมีความทุกข์ทรมานตลอด
อืม อ๋อ อืม อืม อืม
ใช่ครับคุณภาพของนมที่ได้มันก็เลยเป็นสารเคมีอ่ะเจือปนเยอะมันไม่ได้เหมือนที่นมที่ฟาร์มโชคชัยจ้ะแม่
อืม อืม
ครับผม
ก็แม่เพิ่งไปถ่ายที่เขาใหญ่มานะที่ไร่องุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นขี้วัวเขาบอกว่าก็แถวเนี้ยเขาเลี้ยงวัวที่เป็นวัวนมเยอะเขาก็เลยไปซื้อขี้วัวมาเป็นปุ๋ยมาใส่
ครับ จ้ะแม่ อ่า ครับผม
ในไร่องุ่นแล้วมันเจริญงอกงามเป็นปุ๋ยที่ว่าเป็นไม่ใช่เคมี
ครับผม
เป็นปุ๋ยเกษตรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้
ครับผม
ต้นองุ่นเนี่ยเจริญงอกงามอื
อ่าครับ
ม แต่เราก็มาคิดว่าอ้าวแล้วขี้วัวเนี่ยมันเป็นสารเคมีไม่เหรอเพราะเมื่อกี้คุณพูดบอกว่ามันตดออกมามันก็เป็นก๊าซในเรือนกระจกมันเป็นสารเคมี
ครับ ตัว
ที่
ตัวของมูลวัวเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินมากครับ
อืม
สร้างแร่ธาตุลงไปในดินค่อนข้างดี
แล้วคนเนี่ยคนกินเข้าไป
คนเวลากินเข้าไปแล้วต้นไม้มันดูดซึมเข้าไปมันดูดซึมเฉพาะสิ่งที่มันต้องการจ้ะแม่
อ๋อสารพิษมันไม่ได้เอาเข้าไปอ๋องั้นก็ไม่เป็นไรอะนะ
ไม่เอาครับไม่เอา ไม่เป็นไรจ้ะแม่
เออ
ครับเหมือนชาวบ้านที่เขาพยายามจะเผาจนPM 2.5มันขึ้นเยอะๆที่แม่เห็นนะครับเขาเผาเพื่อต้องการให้เห็ดมันขึ้น
อ่า อ๋อ
แล้ว ก็มันเป็นการทำให้แร่ธาตุหน้าดินขึ้นเยอะ ใช่ครับอันนั้นคืออันนี้ตูนมองนะเป็นในมุมตูนคือเห็นกับตัวเพราะว่าเขาสบายคนอื่นคือได้รับฝุ่นนะเข้ามาจะเป็นมะเร็งปอดกันแล้วใช่ไหม
อ๋อ เออ อ๋อ
ใช่ ที่เขารณรงค์ว่าห้ามไม่ให้เผาป่าครับ
รณรงค์ไม่ได้หรอกมันต้องเอากฎหมายเล่นงานนะมันเข้าคุก
ต้องเล่นเลยใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่า อุตสาหกรรมอ้อยปลูกอ้อย
ใช่
ปลูกอ้อยแล้วก็ปรากฏว่าไอ้นายทุนเจ้าของโรงงานอ้อยอะรวยเอารวยเอาเป็นแสนล้านเลยนะเกษตรกรก็มักง่ายไงเพราะว่าถ้าหากจ้างคนมาถางอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาค่าใช้จ่ายมาเยอะใช้เผาเลยจบ
ครับผม ใช่ครับผม
หรือว่าปลูกข้าวโพด
ครับผม
สั่งข้าวโพดเพราะฉะนั้นเผาเลยจบ
อืม
แล้วก็มีประโยชน์ด้วยเพราะว่าพอหลังจากฝนตกมาโอ้โหความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมแม้ว่าไอ้ที่เผามันจะเป็น PM 2.5 คนเสียหายกันหลายจังหวัดทั้งประเทศอาจจะไปถึงเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าเกษตรกรมันได้ประโยชน์หนึ่งมันประหยัดค่าแรงงาน
ครับผม อืม
หนึ่งประหยัดค่าแรงงานสองประหยัดอะไรรู้ไหมประหยัดที่ ไม่ต้องมาลงทุนเกี่ยวกับวัสดุต่างๆในการที่จะมาเพาะปลูก
อืมครับ ตรงนี้นะครับผมที่เห็นชัดเจนเลยครับว่าผลประโยชน์ของคนบางคน ไม่แคร์สุขภาพของอีกหลายคน ใช่ครับ
แล้วมีทางเดียวที่จะดำเนินการได้คือออกกฎหมายแล้วก็เล่นงานไปถึงเจ้าของโรงงานผลิตน้ำตาล
ครับผม
เจ้าของโรงงานที่ผลิตพวกข้าวโพดซึ่งมันก็มีนี่ข้าวโพด
ครับ
อัดเม็ดข้าวโพดกระป๋องที่ไปทำอาหารสัตว์อะไรต่างๆ
แม่ผมมาไปต่างประเทศมาหลายประเทศเลยแล้วผมก็ไปพลิกดูไอ้สินค้า
อ่า
ที่บ้านเขาเนี่ยน้ำตาลไม่เกินค่านะครับถ้าเกินเขาไม่ให้วางขายเลยที่บ้านเราเนี่ยอยากจ่ายเงิน
อ่า เหรอ อ่า
จ่ายเงินแล้วคือก็เอาสินค้าทำลายประชาชนมาวางน้ำตาลเกินมาตรฐาน
อ่า อืม
มาวางครับ
เขารออะไรอ่ะถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องดู
เข้าได้ยังคะ แม่ชอบไลฟ์สดกินข้าว
อ๋อแล้วไม่ใช่
แม่ต้องดูแลเรื่องกินเยอะแล้ว
คือไลฟ์สดกินข้าวเนี่ยเพราะว่าคนดูเรตติ้งมันดี มันดีไง
แม่เปลี่ยนเมนูกินไหมจะได้
ฮะ
healthy ขึ้น
<laughs>
<laughs>
จะได้สุขภาพแข็งแรง
เปลี่ยนเมนูกินอ่ะคนดูมันไม่ดูอ่ะสิ
อืม
เวลาฉันไปกินแซ่บๆอะไรติ้งพุ่งกระฉูดเลยคนดูหลายแสนเลยอ่ะ
ครับผม
วันนั้นไปถ่ายร้านลุงพลโพทะเลบางปูนะเขาจัดมายิ่งใหญ่เลย
อืม อืม
แล้วก็พอถ่ายปุ๊บคนดูเขาว่าได้ประโยชน์คนดูนะ200,000
ครับผม
คลิปเดียวอะ
อืม
แล้วเราไปอีกร้านนึงแบบเจ้าของร้านแบบขี้เหนียวอะเออคือไปทุกที่มันก็ฟรีหมดอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็ให้เงินเราด้วยแต่
ครับ อืม
ขี้เหนียวอะแบบเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เอามาชิ้นสองชิ้นอะไม่มีคนดูเลย
จ้ะแม่
คนดูแบบแค่หลักหมื่น
อืม
แบบเขาไม่ฉลาดไง
ครับของตูนตอนกินจุเนี่ยคนก็พอกินจุแล้วเรา challenge กินเมนูแปลกๆอ่ะเข้ามาดูเป็นแสนเลย
อ่า เออ
ตอนนั้นที่ตูนโดนท้าให้กินถั่วเน่าอะครับถั่วนัตโตะเข้ามาแบบยอดวิวพุ่ง7,000เลยครับแม่ ชอบดูความทรมานเรา
อืม
ใช่ครับ
อืม
คราวที่แล้วเอาคนที่หน้าเหมือนนายกรัฐมนตรีครับที่เป็นก๊อปปี้โชว์ครับ
อ่าอ่า
เอาไปยืน
เหรอ
<laughs> ยืนแล้วก็แซวเล่น
อ๋อ
โดนด่าเล่นอะไรครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เออ
เขาเข้ามาเขาไปยืนตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ่าเออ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 
ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นางงามเดี๋ยวเขาไปพบหุ่นนายกก็ชวนนายกซื้อสิ เนี่ย ทำคลิปชวนนายกซื้อ ตอนคลิปไปหนึ่งคลิปก่อนมันนานไปคน